พาร์ทฟรีให้ของน้อยจังเลย จะเติมเองก็แพง ร้าน EEEE Store บริการจำหน่าย pass แบบ gift rate พิเศษ อันนี้หรือว่าอันนี้หรือว่าอันนี้ จะเพชร จะลูกเต๋า จะ trade จะโซ่ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับ map Anime Defender ใน update 4 part 2นะครับ ผมจะมาสรุปให้ฟัง อย่างแรกเนี่ยจะมีเป็นโค้ดนะครับใส่โค้ดนี้นะครับจะได้รับเป็นตัวของตั๋ว 100 ใบนะครับ ตั๋ว 100 ใบเนี่ยเราจะมาใช้ในการสุ่มตู้ใหม่นะครับ ก็คือตู้นี้ ถ้ามี VIP นะครับจะใช้ตั๋วทั้งหมด 80 ใบในการสุ่ม 10 ทีนะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีจะเป็นสุ่มได้ทั้งหมด 100 ใบได้ 10 ทีนะครับ โดยที่ตั๋วเนี่ยนอกจากจะเล่นและหาได้นะครับ ยังมีอีกวิธีหนึ่งในการที่จะได้ตั๋วก็คือเราเอาเพชรไปแลกนะครับ โดยที่ตัวของเพชรแลกตั๋วนะครับจะแลกได้แค่ 500 ตั๋วต่อ 1 วันนะครับ วิธีการแลกนะครับเนี่ยถ้าตั๋วหมดใช่ไหมผมจะแลกทำไงดี อันนี้ตัว secret ใหม่นะอยู่ข้างหลังดูนะครับจะมีฝั่งซ้ายครับข้อ convert นะครับตรงนี้ครับกดเข้าไปครับเนี่ยแล้วเราก็จะสามารถเอาเพชรมาแลกได้เลยแลก max อยู่ที่ 7,500 เพชรนะครับต่อวัน ก็อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นตัวจากในตู้ Secret อันนี้นะครับ จะชื่อว่าเอเธอร์ไนท์นะครับ น่าจะยูโนแหละ อันนี้เป็นตัว mythic นะครับที่อยู่หน้าตู้เลย พออีโวแล้วจะหน้าตาอย่างนี้เลยครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นแอสตานะครับ โดยวิธีการได้ตั๋วนะครับ อย่างแรกก็คือการลงโหมด story นะครับ โหมด story เนี่ยแต่ละด่านนะครับจะให้ตั๋วไม่เท่ากัน โดยที่ chapter 6ด่านสุดท้ายนะครับจะเป็น story ที่ให้ตั๋วเยอะที่สุดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถลงได้จาก Infinite ด้วยเช่นกัน Infinite ก็จะให้ตั๋วเหมือนกันนะครับ ต่อมาคือการลงจาก Hall Mirror ครับ Hall Mirror ก็จะมีการให้ตั๋วนะครับนี่ครับโหมด Nightmare เนี่ยจะให้ตั๋วเยอะที่สุดนะครับ50 ตั๋ว 20 นาทีนะครับในการลง โหมด Hard ก็ให้เหมือนกันนี่ครับไล่ลงมาเลย ทุกอันเนี่ย Hall Mirror ก็จะให้ตั๋วนะครับ ต่อมาเนี่ยครับนอกจากนี้ยังมีใน challenge ครับ challenge เนี่ยทุก challenge เลยไม่ว่าจะ challenge อะไร challenge เพชรอันนี้ challenge ให้ดาวอันนี้นะครับหรือว่าเป็น challenge ที่ให้ตัวของ Spirit Orb เนี่ยก็จะให้ตั๋วเหมือนกันนอกจากนี้เนี่ยประตู Portal นะครับก็ยังอยู่ใน challenge เหมือนกัน Portal อีกอันหนึ่งก็อยู่ในทั้ง raid นะครับแล้วก็ raid สองอันเนี่ยจะมี Portal นะครับวิธีการได้ Portal เนี่ยจะได้จาก raid นะครับ โดยที่พอเราเปิด Portal เนี่ย ตอนนี้มีการปรับนะครับ ถ้าเป็น Portal แบบ Epic นะครับ Rare Epic แล้วก็ Legend นะครับ จะลงทั้งหมด 15 wave แต่ถ้าเป็น Mythic นะครับ จะลง 20 wave แบบนี้เลย ส่วน Secret นะครับ ก็จะลงทั้งหมด 25 wave นะครับ ในด่านประตูโซล่าเนี่ยครับ จะมีศัตรูประเภทบินนะครับ เยอะมากๆเลย เพราะงั้นผมแนะนำว่าใช้ตัวไฮบริดจะดีที่สุดนะครับ ก็แนะนำเลยครับ อันนี้จะเป็นตัวใหม่นะครับ ที่เป็นตัวประจำของ Portal Solar ก็คือตัวนี้เลย ผมเดาว่าน่าจะโยโรอิจินะ มันเป็น Slayer Solar Slayer น่าจะโยโรอิจิแหละ น่าจะนะครับ ต่อมาครับเป็นตัวประตูลูน่าครับ Temple Portal นะครับ ประตูนี้เนี่ยก็เหมือนประตูที่แล้วเลย หมดพวก Epic ประตู Epic ประตู Rare ประตู Legend มี 15 wave ครับ ประตู Mythic มี 20 wave นะครับ ส่วนตัวละครลับนะครับ ในประตูนี้จะเป็นตัวของ Luna Huntress นะครับ โจมตีแบบไฮบริด ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าตัวที่เราเป็นโยจิตัวนี้เป็นอะไร ก็ใครคิดว่าเป็นตัวอะไรลองคอมเมนต์ไปดูนะครับ พอเล่นต่อไปเนี่ยก็จะ drop เป็นประตูแบบเดิมเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ EVO อันนี้ของ EVO Asta นะ เป็นดาบ Dark Sword นี้เลย แต่มันสีเขียวนะ แต่มันชื่อเจดไง ก็น่าจะดาบเขียวแล้วครับ อันนี้เป็นของ อ๋ออันนี้ของยูโนะนะครับ น่าจะยูโนะเป็นผีเสื้อ อันนี้ก็ของ EVO ของยูโนะนะครับ ไหนมีของอันนี้ของตัวน่าจะยูโรจินะโซล่าซิกจิลอันนี้ ต่อมาเป็นอันนี้ครับเป็น Moon Necklace ของตัว Secret อีกตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้เหมือนกันเป็นตัวอะไรที่ได้จากประตูลูน่านะครับ ก็มา craft ไปได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็นะครับในส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Curse Knight นะครับหรือว่าอีกิทเนี่ยที่จะมีการ buff ขึ้นมานะครับแต่ว่ายังเขียนแค่ว่า buff ตัว Curse Knight นะครับยังไม่ได้ไปทดสอบเลยว่ามีอะไรเดี๋ยวผมจะทำคลิปทดสอบนะครับดูว่า Curse Knight เนี่ยหลังปรับมาเนี่ยครับมันมีอะไรเก่งขึ้นมาก็มีการแก้ของส่วนของกิลนะครับที่ชอบ bug บ่อยๆด้วย ก็คงมีประมาณนี้ครับสำหรับการ ดูอัปเดตทั้งหมดนะครับของ Update 4 part 2อันนี้ ถือว่าอัปเดตมา ค่อนข้างไม่ได้เยอะมากนะครับก็มีแค่ portal ใหม่ 2 อันแล้วก็มีตู้ใหม่ที่เราเล่นด้วยกัน ตัวของตั๋วเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะมัน drop ได้จากหลากหลายทางมากเลย ผมจะแนะนำเลยสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมจะแนะนำว่า เราเนี่ยจะฟาร์มตั๋วยังไงดีผมเพิ่งแบบคิดออกเลยครับว่าถ้าทำตรงนี้เนี่ยน่าจะฟาร์มตั๋วได้เร็ว ทุกคนจำคลิปอันนี้นะครับผมจะมีคลิปหนึ่งที่สอน AFK ด่าน Story ใช่ไหมครับผมว่าถ้าเราเอา AFK Story เนี่ยไป AFK Story ด่านสุดท้ายนะครับแล้วก็เก็บเป็นตั๋วเนี่ย ผมลงมาแค่ประมาณ 6 นาทีกว่า 6 นาที 20 วิเองเนี้ยเราได้มาประมาณ 12 ตั๋วแล้ว ถ้าเราลงกันคืนนะครับก็น่าจะได้เยอะเหมือนกัน ผมแนะนำว่าลองทำนี้ครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งเลย แยกให้ดูเลยครับว่าทำยังไงครับในการจัด macro ในการลงด่าน story อันนั้น ก็น่าจะประมาณนี้ครับกับตัวของการฟาร์ม ticket ส่วน portal เนี่ยคือมันต้องรอ challenge นะครับไม่ก็รอจากตัวของ raid เปิดเนี่ยมันเลยจะช้านิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ คือว่าถ้าแค่เราไปลงกับคนในเซิร์ฟ Discord อะไรเงี้ยหรือว่าลงจากคนในกลุ่ม ก็ลองหาตี้ดูครับเหมือนเดิมครับการลง portal เนี่ยลงหลายคนจะมีโอกาสได้ของที่เยอะกว่านะครับ เพราะว่าบางทีประตูเราหมดแต่คนอื่นมี เราก็สามารถลงต่อได้เช่นกันครับ เดี๋ยวผมจะไปศึกษาตัวของ DPS นะครับหรือว่า Damage โดยรวมของตัวละครทั้งสองตัวที่มาเข้ามาใหม่เนี่ยครับตัว Secret เนี่ยแล้วก็มีตัวของยูโนะด้วยในตู้ Secret นั้นแล้วก็แอสตานะครับเดี๋ยวผมจะมาจัด tier list อีกทีหนึ่งเลยว่าตัวพวกนี้เนี่ยมันอยู่ระดับไหนนะครับของ tier list เป็นตัวที่ควรค่าการหาไหมนะครับส่วนตัวตอนนี้เนี่ยผมแนะนำว่าตัวละครที่ยังควรหาเนี่ยครับที่เรายืนยันแน่ๆแหละก็คือมีตัวของ Dragon Maid นะครับก็คือตัวจากประตูมังกรรอบที่แล้วเนี่ยอันนั้นก็คือยังน่าหามาใช้ครับ damage ยังแรงอยู่ แล้วก็เป็นตัวละครที่ buff เพื่อนได้ด้วยนะครับถือว่าค่อนข้างเก่งเลยเก่งมากๆเลยเก่งที่สุดในตอนที่ผ่านมาแล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่า 2 ตัวนี้เนี่ยจะเก่งสู้ของตัว Dragon Maid ได้หรือเปล่านะครับ ตัวละครทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยครับผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับว่ามันเป็นตัวละครที่มาจาก anime เรื่องไหนนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยค่อนข้างบิดรูปร่างเป็นระดับหนึ่งเลยถ้าผมคิดนะมันจะมีตัว secret ในตู้เนี่ยน่าจะยูโนะแหละจากหน้าตาและอันเนี้ยน่าจะยูโนะ อันเนี้ยน่าจะแอสตาส่วน อีก 2 ตัวเนี่ยลูน่ากับไอ ตัวโซล่าเนี่ย ก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันครับผมว่าโซล่าน่าจะโยรุอิจินะ หรือว่าลูน่าจะเป็นใครผมก็ไม่แน่ใจ ถ้าทุกคนรู้นะครับว่าเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์ดูครับผมจะเข้าไปอ่านดูครับว่าเหมือนกับตัวละครนั้นจริงๆไหมคือ Anime Defender เนี่ย มันทำตัวละครแบบไม่เหมือนเกินไปครับจนแบบว่าเรา ต้องมาแยกหาอะไรกันเงี้ยมันแบบว่าอย่างน้อยเนี่ยถึงจะเป็นนิดหน่อยๆครับแต่วันนี้มันค่อนข้างมากเกินไปแล้ว เราเริ่มจะจับไม่ได้นะครับว่ามันเป็นตัวละครประเภทไหน ก็ ต้องรอดูครับว่าจะ ดึงผู้เล่นได้อยู่ไหมเพราะว่าช่วงนี้เป็นอัปเดตใหม่น่าจะมีผู้เล่นเยอะอยู่แหละ ก็ รอดูไปเรื่อยๆครับ ส่วนตัวด่านที่ผมกำลังเล่นอยู่ครับก็คือด่านลูน่าเนี่ย ผมจะมาแนะนำอะไรนิดหน่อยนะครับอย่างเช่นในตัวแผ่นไม้ตรงนี้มันไม่สามารถวางตัวละครได้เลยใช่ไหมครับถึงตัวตีลายเนี่ยมันก็จะตีค่อนข้างยากเลยตัวที่จะมาเด่นในการโจมตีแบบนี้ก็คือตัวประเภทตีกรวยนะครับซึ่งมันจะยังมีค่อนข้างน้อยอยู่ ตัวแอตตาตัวใหม่เนี่ยก็จะมีท่าโจมตีที่เป็นตีกรวยเหมือนกันครับก็ลองหามาใช้ดูครับ ถ้าอยากจบทุกปัญหาก็ใช้เป็น Full AOE นะมันตีโดนหมดทุกตัวอยู่แล้ว Full AOE ไม่ก็ Circle ก็ได้ครับ Circle ก็หาที่มันเป็นวงใหญ่ๆหน่อยตัวนัตสึหรือว่าตัวของเบนิมารุเนี่ยนั้นก็โอเคเหมือนกันครับในการลงอันนี้ ก็ต่อมาครับเป็นด่านของโซล่าเนี่ยคุณจะเห็นนะวงโซล่าเนี่ยครับ Full AOE วางตัวเนี้ยอย่างโกโจผมเนี่ยมันคือวางครอบครบหมดเลยครับก็เล่น Full AOE ครับตรงนี้เล่นง่ายมากมันโดนทั้งแบบทั้งแถวเลยทางเดินแบบเป็นมุมโค้งเงี้ยเล่นง่ายครับแต่ว่าตัวตีลายเนี่ยก็ให้วางตั้งข้างหน้าครับอันนี้เพื่อนผมวางกันซะเละเลย น่าจะดูค่อนข้างยากอยู่นี่แต่ว่าโกโจผมเนี่ยมันตีวงค่อนข้างใหญ่เลยมันเลยครอบหมดตรงนี้ครับจะใช้เป็นตัวหมีก็ได้ส่วนใหญ่แนะนำเป็นตัวของประเภท Full AOE นะครับจะเหมาะมากกว่า ก็คงมีประมาณนี้นะครับสำหรับการสรุป update 4 part 2นะครับของ Map Anime Defender ก็น่าจะครบถ้วนทุกส่วนแล้วครับสำหรับตัว part 2นี้ตัว part นี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรเข้ามาเยอะมากเท่าไหร่ครับนอกจากตัว Portal 2 อันแล้วก็ตัวของตู้ Limited นะครับที่ใช้เป็นตั๋ว ticket ในการสุ่มผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะที่ตัวตั๋วเนี่ยมันมาช่วยให้เราเนี่ยสามารถแบบแบ่งได้เลยครับว่าเราไม่สามารถเอาเพชรทุกอย่างเนี่ยไปยัดได้แล้วก็ให้มาฟาร์มเอาถึงแล้วก็การสุ่มตู้เนี่ยก็ยังมีการันตีอีกด้วยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเป็นตัวของ part 4อัปเดต1ครับคลิปจะอยู่ตรงตัว i ขวาบนนี้นะครับหรือไม่ก็จะมีลิงก์ใต้ description นี้ครับสามารถกดเข้าไปดูได้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย